ครับก็ขอเรียนท่าน ร้อยตรีสมควร บุญประคม สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วน จังหวัด อุดรธานี ท่าน กำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ตลอดจนถึงท่าน สภาองค์การบริหารส่วนตำบลทุกท่าน พี่น้อง ชาวตำบลจำปาโมงทุกหมู่บ้าน ตลอดจนถึงท่านผู้มีเกียรติ ที่มาร่วม พิธี โครงการจัดงานประจำปีบุญบั้งไฟ ของพี่น้องชาวตำบลจำปาโมงในวันนี้การบริหารส่วนตำบลจำปาโมง ในนามของคณะกรรมการจัดงาน ประเพณีบุญบั้งไฟ ชาวไทยร่วมใจอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้านสาขาการต่อสู้ป้องกันตัว หรือที่เรา ซึ่งประกอบไปด้วย คณะ ผู้บริหารท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้ช่วยตลอดถึงพนักงาน พี่น้องชาวตำบลจำปาโมง ทุกคนทุกท่านนะครับ รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด อุดรธานี ได้ให้เกียรติเป็นประธาน ในการเปิดโครงการใจอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้าน สาขาการป้องกัน ตัวหรือชกมวยไทยประจำปีพุทธศักราช 2558 ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1 เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นชุมชนตำบลจำปาโมงของพวกเรา 2 เพื่อสร้างความรักความสมัครสมานสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชนตำบลจำปาโมง 3 เพื่อบูชาองค์หลวงปู่7หมู่บ้าน แล้วก็เป็นที่เคารพสักการะกราบไหว้ เป็น ปูชนียะที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ของพี่น้องชาวตำบลจำปาโมงของพวกเรา สี่เพื่อเป็นการรณรงค์เผยแพร่ กีฬามวยไทยให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย แล้วก็รณรงค์ เพื่อให้เยาวชนนักเรียนนักศึกษา และประชาชนในเขตตำบลจำปาโมง อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี 5เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ของหมู่บ้าน ในเขตพื้นที่ตำบลจำปาโมงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ในการมาร่วมกิจกรรมประมาณ 3,000 คน มีขบวนแห่บั้งไฟจาก 17 หมู่บ้านในตำบลจำปาโมง มีขบวนจากโรงเรียนจำปาโมงวิทยาคาร ขบวนจากโรงเรียนบ้านโนนสว่าง และขบวนจากองค์การบริหารส่วนตำบลจำปาโมง รวมจำนวนทั้งสิ้น 20 ขบวน แต่ละขบวนมีการแสดงออก การแสดงถึงตำนานการเกิดประเพณีบุญบั้งไฟ ผาแดงนางไอ่ ชุดแฟนตาซีรณรงค์ต่างๆซึ่งเป็นการระดมความคิด ของประชาชนหรือว่าพี่น้องชาวตำบลจำปาโมงจากทุกหมู่บ้านในครั้งนี้องค์การบริหารส่วนตำบลจำปาโมงได้สนับสนุนงบประมาณทั้งสิ้น 240,000 บาท จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี สนับสนุน บุญบั้งไฟ 50,000 บาท แล้วก็สนับสนุนการจัดกิจกรรมชกมวยไทยนะครับ 150,000 บาท รวมงบประมาณทั้งสิ้นนะครับ 440,000 บาท และได้รับความร่วมมือจากทางองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน ชุมชนตลอดจนถึงพี่น้องชาวตำบลจำปาโมง ทุกหมู่เหล่าเป็นอย่างดียิ่ง กระผมในนามของคณะกรรมการจัดงานในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมก็ขอเรียนเชิญท่าน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด อุดรธานี ได้กล่าวให้ว่าและกล่าวเปิด งานประเพณีบุญบั้งไฟ ชาวไทยร่วมใจอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้าน สาขาการต่อสู้ป้องกันตัวหรือชกมวยไทย ประจำปีพุทธศักราช 2558 ณ บัดนี้ขอเรียนเชิญครับ
ครับ เรียนท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลจำปาโมง ท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจำปาโมง สมาชิกสภาองค์การบริหาร คณะ จัดงานแล้วก็ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน จำปาโมงวิทยาคารท่านผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสว่าง ท่านผู้ช่วยเกษตรอำเภอบ้านผือ กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชนชาวตำบลจำปาโมง ลูกๆที่เคารพทุกท่านครับ กระผมร้อยตรีสมควรบุญประคม สจเขตอำเภอบ้านผือ วันนี้รู้สึกมีความยินดีและเป็นเกียรติประจำยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธี เปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟชาวไทยร่วมใจอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้าน ปกติแล้ววันนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลจำปาโมง ได้ทำหนังสือเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดคือท่านวิเชียรขาวขำนะครับ ก็มีภารกิจเร่งด่วนนะครับเมื่อวานท้องถิ่นเรา การอนุรักษ์ศิลปะมวยแม่ไม้มวยไทย ซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้ของคนไทย ซึ่งงานนี้เป็นงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่และสำคัญยิ่งของชาวตำบลจำปาโมง กระผมขอแสดงความชื่นชมคณะกรรมการในการจัดงานทุกฝ่าย และประชาชนชาวตำบลจำปาโมงที่ทุ่มเท ร่วมแรงร่วมใจจนทำให้งานนี้ บังเกิดขึ้นได้ และก็ขอชมเชยและขอบคุณคณะโรงทานและก็หวังว่า ปีต่อๆไปคงจะได้รับความอนุเคราะห์จากท่านทั้งหลายอีกนะครับ ดูจากบรรยากาศนะครับกระผมหวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่า พี่น้องประชาชนชาวตำบลจำปาโมงและพี่น้องที่เข้ามาร่วมงานครั้งนี้ได้รับความสุขความสนาน และขอให้ร่วมกันรักษา ประเพณีอันดีงามนี้ไว้ชั่วลูกชั่วหลานสืบไป สำหรับตามที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรายงานว่า เกี่ยวกับงบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้น ปีต่อไปนะครับท่าน นายกวิเชียรขาวขำได้แจ้งมาแล้วว่าจะสนับสนุนเพิ่มเป็น100,000 บาท 100,000 บาท แล้วก็ขอให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลขยับ งบประมาณขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับก็คงจะตกประมาณหมู่บ้านละ20,000เนี่ยผมคิดว่าคงจะเป็นไปได้นะครับใช่ไหมครับ <laughs> นะครับก็ขอขอบคุณนะครับแน่นอนนะครับส่วนองค์การบริหารส่วนตำบลไม่ก็ได้คุยกับท่านนายกไว้แล้วล่ะนะครับพวกผมจะ เป็นผู้ประสานงานเองนะครับ กระผมนะครับขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยหลวงปู่ฟ้าลั่น และพระบุญญาารมี ขององค์สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จงดลบันดาลให้การจัดงานครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีบรรลุตามวัตถุประสงค์ของคณะกรรมการจัดงานและ ประชาชนชาวตำบลจำปาโมงทุกประการ บัดนี้ได้เวลา มงคลเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ขอ เปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟชาวไทยร่วมใจอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้านสาขาการต่อสู้ป้องกันตัวณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ ครับขอกราบขอบพระคุณท่าน ร้อยตรีสมควรบุญคมครับท่านประธานในพิธีนะครับมงคลสำหรับทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมนะครับดีๆแบบนี้สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองประกอบพิธีอันยาวนานของเรานะครับ ขอทุกท่านเชิญชมนะครับ การฟ้อนรำหมู่อันยิ่งใหญ่พร้อมเพรียงเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาหลวงปู่ฟ้าลั่นหนึ่ง สอง สามครับเชิญครับ
ขอเป็นขวัญใจบั้งไฟใหญ่ไฟแสน จะตามไปเที่ยวใจล้นเหลือเชียร์อายรูปหล่อ บั้งไฟใหญ่ให้พิชิตชัยเด้อพอ น้องนี่น้องขอเป็นแรงใจ ขอเป็นขวัญใจบั้งไฟใหญ่ไฟแสนขอเป็นขวัญใจบั้ง